สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชีย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รายการ Family Day ครับ
ในนี้นะคะคุณผู้ชมเราสามคนจะเดินทางไปที่ Macau นั่นเอง
ครับผม
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราสามคนก็มาขึ้นเครื่องบินกันที่สนามบิน
อู่ตะเภา International Airport ครับผม
ใช่ค่ะ เพราะว่าสายการบินแอร์เอเชียนะคะ มีบริการให้กับผู้โดยสารทุกท่านแล้วมาขึ้นเครื่องบินที่นี่ก็ได้
เป็นอีกจุดหนึงนะครับที่เป็น International Airport ที่สะดวกมากทีเดียวนะครับเอ่อสังเกตว่าจะมีชาวต่างชาติที่นี่ก็มีคนไทยด้วยนะครับ ที่มาใช้บริการที่นี่นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดใครมาอยู่ที่พัทยา อยู่ที่ชลบุรี อยู่ที่บางละมุง อยู่ที่ระยอง อยู่ที่เขตตะวันออกทั้งหลาย
มาทั้งแถบนี้
มาขึ้นที่นี่แหละ
แน่แต่วันนี้เรามาทดสอบไป Macau กันค่ะ
ครับผม นี
เรียบร้อย่แล้ว
self check-in ครั้งแรก
ใช่ค่ะสำหรับผู้ที่ไม่มีสัมภาระใดๆ ก็สามารถขึ้นเครื่องบินโดยที่ไม่ต้องไปต่อแถวเลยก็ได้ เขาจะมีวิธีการบอกง่ายมากค่ะ ก็แค่เช็คอิน แล้วเขาก็จะมีภาษาไทยบอกว่าคุณให้เอาพาสปอร์ตสแกน
อ่า
เอา booking เราสแกน
นี่ครับตรงนี้ครับ ใช้ตรงนี้สแกนนะ ตรงนี้สแกน เราถือไว้อย่างนี้ปึ๊บ ก็จะยิงปื๊ดปิ้งนี่ขึ้นชื่อเลยเสร็จ
เรียบร้อย ไปค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเรา สาม คนในรายการ Family Day ใน Day นี้นะคะ เราตั้งใจจะพาน้องอันดาไปเปิดโลกกว้างที่ Macau กันค่ะสำหรับทริปนี้นะคะ พิเศษตรงที่เราเปลี่ยนบรรยากาศมาขึ้นเครื่องบินที่สนามบินนานาชาติอู่ตะเภานั่นเองค่ะ สนามบินนี้นะคะตั้งอยู่ระหว่างรอยต่อ จังหวัดชลบุรีและจังหวัดระยองค่ะ โดยเปิดให้บริการแก่ผู้โดยสารและสายการบินที่เดินทางทั้งในประเทศและระหว่างประเทศอีกด้วยนะคะ มีเส้นทางการบินหลากหลายเส้นทางทั้งในประเทศและต่างประเทศเช่นกันค่ะสำหรับทริปนี้นะคะ เราสามคนเลือกเดินทางกับสายการบิน Air Asia นั่นเองค่ะ ที่บินตรงจากอู่ตะเภาถึงท่าอากาศยานนานาชาติ Macau นั่นเองค่ะสำหรับบรรยากาศที่สนามบินอู่ตะเภาใน day นี้ ถือว่าเป็นบรรยากาศสบายๆ คนไม่พลุกพล่านค่ะ และทาง Family Day ก็ยังได้รับการต้อนรับจากเจ้าหน้าที่ทุกคนเป็นอย่างดีอีกด้วย หลังจากเช็คอินเสร็จแล้วโหลดกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เราก็พร้อมออกเดินทางกันแล้วล่ะค่ะ สำหรับการเดินทางไกลพร้อมกันทั้งครอบครัว เราเลือกใช้บริการสายการบินที่มั่นใจ ในเรื่องความปลอดภัย และให้ความใส่ใจในการบริการค่ะ ซึ่งสายการบิน แอร์เอเชีย ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยละค่ะ โดยเฉพาะการเดินทางพร้อมกันทั้งครอบครัว สิ่งที่ทำให้ครอบครัวเราประทับใจและเลือกใช้บริการกับสายการบิน แอร์เอเชีย เสมอมาก็คือ การบริการที่ยอดเยี่ยมในทุกขั้นตอน ตั้งแต่เช็คอินจนถึงที่หมายเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม แบบนี้สิคะ ถึงเหมาะกับการเดินทางแบบ Family Day จากสนามบินอู่ตะเภาสู่มาเก๊า นับเป็นระยะทางทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองค่ะ เราก็จะเดินทางมาถึงที่หมายกันแล้วล่ะค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาที่เกาะมาเก๊าส่วนหนึ่งของประเทศจีนแล้วนะครับ
อย่างเราหน้ากาแล็กซี่มาเก๊าเขาก็จะมีรถมารับ
นะ
นั่นเอง
ใหญ่ๆอย่างนี้นั่งมาสบายมาก
ใช่ค่ะ เพราะว่าที่ของโรงแรมโรงแรมนึงเนี่ยจะมีแบบสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมากมายเลยทีเดียว
เราไม่นั่งคันนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินก่อน
นะคะ
และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงมาเก๊ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เราเลือกพักที่โรงแรม Galaxy มาเก๊าที่ถือเป็นโรงแรมที่ Exclusive สุดๆหรูหรา ได้มาตรฐานระดับ ห้า ดาวกันเลยล่ะค่ะ ไฮไลท์พิเศษที่น่าสนใจของโรงแรมแห่งนี้ก็คือโชว์น้ำพุยักษ์นั่นเองค่ะ ที่อยู่บริเวณชั้นหนึ่งของโรงแรม นับเป็นประสบการณ์พิเศษที่เราไม่อยากให้ทุกครอบครัวพลาด แสง สี เสียง จัดเต็มจริงๆค่ะ
ดูโชว์ grand opening ไปแล้ว
ใช่ grand opening คือแบบว่ายินดีต้อนรับมาสู่
อ่า
มาเก๊า
ครับผมยินดีต้อนรับสู่โรงแรมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจ้าที่กันครับไป
ไปค่ะ
ไป
สำหรับเรื่องที่พักในทริปนี้นะคะ เราทำการจองผ่านแอปพลิเคชัน agoda dot com ค่ะ ที่ทำให้เราสะดวกและก็สบายในการจองห้องพักอย่างมากเลยล่ะค่ะ แถมยังรวดเร็วอีกด้วยนะคะ ให้รายละเอียดทุกอย่างของโรงแรมและห้องพัก แถมยังมีรีวิวจากผู้ที่เคยเข้าพักก่อน ทำให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างง่ายขึ้นค่ะ จองที่พักสำหรับทริปนี้ และทริปต่อๆไป ครอบครัวเรารับรองค่ะว่าต้องใช้บริการจาก agoda dot com แน่นอน
ตอนนี้เราอยู่ในส่วนหนึ่งของโรงแรม
ใช่ค่ะ โรงแรม Galaxy Macau
ครับผมตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่ชั้น ยี่สิบแปด นะห้องนี้
อ่าฮะ
ห้องนี้คือห้อง Galaxy Suite
อือฮึ
อ่า คืนหนึ่งประมาณก็ก็ก็หลักหมื่น
หลักหมื่น
ก็หลัก อ่า
หมื่นเท่าไหร่ไม่รู้ก็แล้วแต่โปรโมชั่นของ Agoda ด้วย
ไปคุยกันเอง แต่ตอนนี้เราพาให้ท่านผู้ชมมาได้เห็นภายในห้องพักนะครับ ว่าห้องพัก Galaxy Suite นั้นเป็นอย่างไร
ไปค่ะ
ปี๊บนี่ครับแตะปั๊บ
ว้าว
เชื่อมองเขาที่ดูภายในห้องเป็นไงบ้างครับภรรยา
มันแบบอลังมากเลยค่ะคุณผู้ชมมีทั้งแบบห้องนั่งเล่นสำหรับครอบครัวโดยเฉพาะเลย
อืมก็มีมุมทำงานนะครับ ซึ่งดีไซน์ได้สวยงามมาก แล้วก็มีห้องนั่งเล่นด้วยนะครับ มีเขาเรียกสิ่งอำนวยความสะดวกครบ
ครบมากๆเลยค่ะ
อ่า
สามารถมองเห็นวิวด้วย
ส่วน วิวนี่ก็เทพพอสมควรนะ เห็นทั้งสนามกีฬา เห็นทั้งสนามแข่งม้า ซึ่งเป็นเป็นชีวิตจิตใจของคนมาเก๊าอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็เห็นกว้างๆเย้
มีของเล่นด้วย
มีของเล่นด้วย โอเค
อืม
เดี๋ยวไปดูในห้องนอนไหม ไป ไปลูกไป
ห้องน้ำค่ะคุณผู้ชมเข้ามาตามมาเลยค่ะ โอ้ย
โอเค
นี่คือจริงๆแล้วมาเที่ยวที่นี่ก็แบบอยู่ในห้องพักทั้งวันเลยก็ว่าได้เนาะ ถัดมาค่ะ เป็นห้องนอน
อ่า
อืม
ห้องนอนนี่ก็วิวไม่ธรรมดาเหมือนกัน มีอุปกรณ์นี้ให้ด้วยครับ น่าจะเป็นอุปกรณ์คอยดูแลเสื้อผงเสื้อผ้านะ
อะไร
เอาสูทมาแขวนไว้อะไรอย่างนี้
จริงเหรอ
อืม แค่บอร์ดเนี่ยใช่
คือห้องเนี้ยจัดได้ว่าเป็นวิวเทพทุกทุกทุกมุมเลยอ่ะ
ทุกเหลี่ยมนะบังเอิญมันอยู่ในเหลี่ยมของมุมพอดี
อือหือ
ห้องมันอยู่ห้องห้องมุมพอดีมันเลยเห็นแบบว่าหลายฝั่งหลายสิ่ง
เห็นหมดเลยอ่ะ
ใช่ เราจะเห็นมุมนี้จะเห็นด้านหน้าโรงแรมด้วยแบบนี้ เวลาที่มาไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงหรือมาเก๊านะ สิ่งที่แบบว่าพอมาถึงปุ๊บจะต้องเห็นก่อนเลยอ่ะ ก่อสร้าง
อ่า
จะต้องมีการก่อสร้างมี construction เกือบทุกที่
เพราะว่าประเทศชาติบ้านเขามีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปี
อืม อ่ะงั้นตอนนี้ก็ให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศรอบๆห้องไปก่อนเนาะ ครับผม
สำหรับในส่วนของห้องพักในค่ำคืนนี้ เป็นห้องพักของ Galaxy Suite ค่ะ ที่มีพื้นที่กว้างขวางสำหรับการพักผ่อน ทั้งมุมสำหรับนั่งเล่น ห้องนอน และก็วิวเมืองมาเก๊าที่สวยงามมากๆ เหมาะแก่การพาครอบครัว และคนที่รักมาพักผ่อนนะคะคุณผู้ชม
อันนี้เป็นห้องที่สองที่เราสามคนแนะนำค่ะคุณผู้ชม
ชื่อ room type อันนี้เรียกว่า Royal Suite
อืม
ต้องแบบว่าออกเสียงให้ชัดๆเลย Royal Suite yeah
Royal Suite
ครับผม
ซึ่งจะอยู่ชั้น สามสิบสอง ก็จะสูงขึ้นมาอีกจากห้องเมื่อสักครู่
ตามข้อมูลที่ได้มาคือชั้นที่สูงที่สุดของโรงแรม
อ๋อ
เห็นวิวรอบ Macau อย่างสวยงาม
จริงเหรอ แสดงว่ามันต้องแบบเจ๋งมากๆ
จริงสิ
เข้าไปดูกัน
ครับผม มี cupboard ด้วยนะฮะ cupboard ก็คือส่วนที่เอาไว้ใส่เก็บของเก็บหมอนเก็บอะไรเนี่ยนะอ๋อมีตู้เซฟด้วย มีที่นอนด้วยอันดาบอกมีที่นอนเข้าไปดูที่นอนกันอันดาอันดาพาไปดูที่นอนแล้วลูกไป
และห้องนี้ก็คือห้องนอนค่ะคุณผู้ชม ห้องนอนเมื่อสักครู่ จริงๆ รูปแบบห้องนอนอ่ะ ก็ไม่ค่อยต่างกันก็แบบก็เป็นห้องนอนแต่ว่ามันต่างกันที่วิว
มหากาฬมาก
อุ้ยพี่หนุ่มดูดิ
อะไรอะไรอะไร มันมีอะไร
เฮ้ย
อ๋อ มีคลื่นทะเล
ไอ้ยะ
อ๋อเขาจำลองทะเลมาแล้วมีสวนน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดู
ถัดออกมาค่ะเดินทะลุกันออกมาได้เลยค่ะ คุณผู้ชมก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนั่นเองก็คือห้องห้องรับแขกเนาะ
ครับผม
ก็จะมีโซฟาสำหรับสำหรับนั่งดูทีวีดูบรรยากาศสวยๆของทะเล
ซึ่งซึ่งก็ก็ตามตามชื่อนะครับ Royal Suite นะ การตกแต่งก็จะแบบว่า Luxury สุดๆ นะครับผม ครบ
อุปกรณ์อำนวยความสะดวกสบายนั้นก็มีให้ผู้เข้าพักอย่างครบครันค่ะ ทั้งฟรี Wi-Fi มินิบาร์ และเครื่องเล่น ดี วี ดี ทีวีจอแบน และของใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ด้วยพื้นที่ที่กว้างขวางถึง เจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตร มีพื้นที่ให้น้องอันดาสามารถทำกิจกรรมได้อย่างสะดวกสบายค่ะต่อมาเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวโรงแรมอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งถือว่าอยู่ในมาตรฐานระดับ ห้า ดาว และมอบการพักผ่อนที่แสนพิเศษให้กับทุกคนในครอบครัวค่ะ ตามไปชมกันเลยค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโรงแรมนะครับในเครือ Galaxy Hotel
ใช่ค่ะ ที่นี่ก็ชื่อโรงแรมบายันที Macau นั่นเอง
ครับผม
ก็บรรยากาศก็เปลี่ยนและก็แตกต่างนะ
เมื่อเดินผ่านเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีกลิ่น
กลิ่น อันนี้เป็นกลิ่นแบบคล้ายๆแบบว่าสปานิดนึงนะ
ครับผม
ก็รู้สึกว่าเป็นแบบรู้สึกสดชื่นสดชื่นมีกลิ่นหอมของตะไคร้
ไม่รู้บอกไม่ถูกมันดูมันสปาสปาแล้วพอหันหลังไปดูนะ การตกแต่ง decorate ต่างๆเนี่ยจะแตกต่างกับเมื่อกี้โดยสิ้นเชิง
ใช่แตกต่างกันเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
ไป ไป เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนลูกไป Come on.
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงแรมบันยันที Macau นั่นเองค่ะ บรรยากาศด้านหน้าสวยงาม แล้วก็ดูยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะคุณผู้ชม ส่วนด้านในรวมถึงห้องพักจะเป็นอย่างไร ไปดูกันค่ะ
นี่คือห้อง Pool Suite Type นะครับ ที่โรงแรมบันยันที Macau
โอ้กำลังอึ้งอยู่อึ้งอยู่
อืม
มันสวยมากค่ะคุณผู้ชมที่แบบไม่เคยเห็นห้องนอนที่มีแบบมีน้ำอยู่ในห้องอ่ะ
เขาบอกว่าห้องนี้คือ Pool Suite
เออเขาเขาคงออกแบบให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในสปาตลอดเวลา
ใช่ การตกแต่งวิธีการทั้งหมด
มีน้ำให้เล่นด้วย
ใช่ครับ พูลใช่ไหมครับลูก
ใช่
เหมือนอยู่ในสปา
รู้สึกหอมๆสบายๆแล้วก็ผ่อนคลายมากๆค่ะพอเดินเข้ามาปุ๊บห้องนั่งเล่นค่ะคุณผู้ชมห้องนั่งเล่นใหญ่มาก
โอ้โห แล้วก็มีสระว่ายน้ำตรงนี้แต่มันเล็กๆนะนะ เอาไว้แบบว่าขยับตัวไปมาเบาๆ มี
แช่แช่เก๋
ชาจ้ะ มีอุปกรณ์ชงชาให้ด้วยนะจ๊ะ ส่วนอุปกรณ์เครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆ ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณ
ๆว้าว
อ่างอาบน้ำแนวสปา
อืม
เป็นแบบนี้นะฮะ
อ่างแบบนี้มันสูงนะ
ใช่ลูกต้องใช้บันไดนี่ไงเรามี stair
อ๋อ
ปีนบันไดขึ้นไปแล้วก็ลงมาแช่ตัวในอ่างมันเป็นถัง
นี่แบบว่ายิ่งกว่าครอบครัวน่าจะเป็นห้องสวีทมากกว่านะคะ
โอ้โห ใช่ใช่ออกเป็นแนวแนวนั้นมากกว่าครับ
สำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นห้องพูลสวีทซึ่งภายในห้องได้แยกส่วนสำหรับทานอาหาร และก็ส่วนของห้องนั่งเล่น แถมยังมีสระว่ายน้ำส่วนตัวในห้องนอนอีกด้วยนะคะ ให้เราได้นั่งเล่น นอนเล่น และชมวิวอันสวยงามของ Macau อีกด้วยค่ะ บรรยากาศภายในห้องสวยงาม ประทับใจเราสามคนจริงๆค่ะ
เอ่อสำหรับสระว่ายน้ำที่เห็นนะครับผมเมื่อกี้ผมถามเจ้าหน้าที่แล้วเขาบอกว่ามีอยู่ในทุกห้องที่เป็น standard room type คือทุกห้องเนี่ยมีสระว่ายน้ำแบบนี้เหมือนกันหมดเลย ว้าว มีน้ำตกด้วย <laughs> โอเค คืออย่างนี้ฮะเขาบอกว่าใน Macau ซึ่ง Macau เนี่ยจะไม่ค่อยมีสถานที่ที่เป็นแบบว่าสถานที่พักผ่อนที่เป็น beach สักเท่าไหร่ จึงสร้างแบบนี้ขึ้นมาในทุกห้องนอนที่ได้พักนะครับ ก็ราคาก็ไปเช็คเอาใน Agoda นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมน้ำเต็ม
ไม่สูงอย่างที่คิด ไม่สูงอย่างที่คิดนะครับ
แทน
ตะดะตะดะตะดะ
ไอ้ยะโอ
ห้องนี้
้
ห้องนี้ โอ้โห
นี่เวอร์กว่า
ห้องนี้มีนามว่า Signature
Signature Pool Suite นั่นเองค่ะคุณผู้ชม
แกะเล ย
อืม
Signature Pool Suite มันใหญ่มาก
มีฮะ มีโต๊ะดินเนอร์สำหรับครอบครัวใหญ่ๆ ซึ่งแปลว่าห้องนี้
ได้จะนอน
เหมาะสำหรับ Family มาก
ใช่
มี โอ้โห แม่เจ้า จะลงกันกี่คนเนี่ย
ก็ลงไปสองคนนั่งชิลๆไปค่ะ อันนี้ก็จะเหมือนแบบอ่างเป็นเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ จะใหญ่กว่า
อืม
เพราะว่าทรงห้องเมื่อกี้เป็นอ่างแบบยาว
ครับผม น้ำเป็นไงลูก
อุ่น
น้ำอุ่นเหรอ โอเค ระวังเหมียวตกน้ำ
ครับ
ๆอืม
แน่นอนครับผม ห้องนอนก็จะต้อง
เป็นยังไงบ้างคะ
เรียบหรูดูดี
ว้า
ตามสไตล์
วเตียงใหญ่ด้วยอ่ะ
และที่พิเศษนะครับ มี cupboard แล้วก็ walk-in closet นะครับ ซึ่งใหญ่เท่ากับห้องนอน ผมว่าจะใหญ่กว่าอีกนะเนี่ย
น้ำตรงนี้ครับ
อุ้ย
มาดูห้องนี้แล้ว
ผมก็ไม่อยากจะบอกเลยว่า ห้องน้ำเขาเนี่ย อยากกับห้องนอน พิเศษมากที่เราไม่รู้
มากค่ะ
อันนี้คือ
ใช่ อันนี้คือนะคะคุณผู้ชมจะอธิบายให้ฟังว่ามันก็จะเป็นกล่องเลือกหมอนนอนนั่นเอง
เป็นเมนูหมอน
ใช่เมนูหมอนง่ายๆเลยค่ะคุณผู้ชมเขาก็จะให้สัมผัสนะคะว่า อันนี้แบบมันรู้สึกยังไงอะชอบอันนี้ไหม
อืมอันนี้นิ่มแข็งนิดนึง
คุณชอบแบบนี้ไหม อ่า
Hard foam medium medium soft foam เอ่อ non allergenic อ่านี่การภูมิแพ้กันไรฝุ่น
นั่น
ไฟเบอร์นะครับ
อืมโหอันนี้จะแบบนิ่มมาก
อ๋อ นี่ double curve foam
ก็แบบว่าชอบอันไหนแล้วก็
อืม
เขียนลงไปค่ะเท่านั้นเองคุณก็จะได้นอนแบบอย่างสบายแล้วก็ตามที่แบบต้องการด้วย
โอ้โห มีเมนู
อันไหนเล็ก
ไม่เคยเห็นมาก่อน
อันไหนเล็ก
น่าจะเป็นโรงแรมแรกตั้งแต่ทำรายการมาที่มีเมนูหมอนให้เลือก
สองอันนี้มันเล็กเหรอ
ใช่ปกติก็จะมีเมนูอาหาร
เออ
เมนูสปา
โอเค
อืม
อีกห้องหนึ่งที่พิเศษไม่แพ้กันก็คือห้อง Signature Pool Suite ที่มอบมุมมองของวิวเมืองมาเก๊าที่สวยที่สุดให้กับผู้เข้าพักค่ะ แถมยังมีสระว่ายน้ำส่วนตัวอยู่ในห้องอีกด้วยเช่นกันค่ะ ยังมีห้องในรูปแบบอื่นๆให้เลือกเข้าพักตามความชื่นชอบ คุณสามารถเลือกรูปแบบให้เหมาะกับครอบครัวของคุณได้อีกด้วยเช่นกันค่ะ
เพราะมากค่ะคุณผู้ชมเดินลงมานึกว่าแบบ ประเทศไทยอ่ะ
ใช่ คือเขาพยายามจะสร้างทุกๆบรรยากาศให้รู้สึกว่า มันอบอุ่นมัน warming แล้วมันก็ดูมีความเป็นไทยด้วย
ใช่ค่ะแล้วที่สำคัญคนตีเป็นคนไทยด้วย
ครับ แน่นอนนะฝรั่งไทยได้
กินกัน กิน
ข้ามถ้วย
กินถ้วย
แต่เราจอยกันเนาะ โอเค
Day แรกของเราในทริป Macau ก็จบลงแล้วค่ะ หวังว่าจะเป็นไอเดียให้กับทุกครอบครัวได้นำไปใช้เพื่อสร้างช่วงเวลาที่แสนประทับใจได้อีกด้วย กลับมาพบกับพวกเราสามคนใน day ต่อไปได้ เรายังอยู่กันที่ Macau ค่ะ และยังมีสถานที่ที่จะมาแนะนำคุณผู้ชม พร้อมทั้งกิจกรรมสนุกๆ ที่เราเตรียมไว้ให้กับทุกครอบครัวค่ะสำหรับ day นี้ขอพาน้องอันดาไปพักผ่อนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณสายการบิน แอร์เอเชีย
ขอขอบคุณ agoda dot com